จ.ขอนแก่นนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะอิ๋วนะคะเป็นลูกหลานไทยดำที่นี่วันนี้เป็นมือสำรองนะคะ มือจริงคือคุณพ่อนะคะดร.เพชรตะบองไพศาล ส่วนอิ๋วก็ทำงานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปางนะคะ ขับรถมา7 ชั่วโมงเพื่อมาต้อนรับท่านนะคะแล้วก็วันนี้ก็ลานะคะ อยากย้ายมาขอนแก่นยังไม่มีตำแหน่งว่างนะคะตำแหน่งรองผอ.นะคะ ของอิ๋วก็เป็นจิตอาสาเหมือนกันนะคะมาช่วยเหลือชุมชนของตัวเองนะคะได้นำความรู้ที่ ได้รับประสบการณ์ต่างๆมาช่วยชุมชนให้ มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ ไทยดำนะคะไม่ใช่ชนเผ่านะคะไทยดำเป็นชาติพันธุ์หนึ่งที่มีกษัตริย์ปกครองถึง45พระองค์นะคะ เรามีภาษาพูดภาษาเขียนของตัวเองนะคะ เรามีธงชาติไทยตรงนี้นะคะธงชาติไทยดำเนาะเรียกว่าธงชาติไทยดำ แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่เราเอาธงชาติขึ้นได้ประเทศอื่นเอาธงชาติโชว์ไม่ได้นะคะมันเป็นความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะเวียดนามลาวอเมริกาเอาขึ้นไม่ได้เลยนะคะ โชว์ไม่ได้นะคะ แล้วก็ไทยดำนะคะมีประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ทำไมถึงเรียกว่าไทยดำนะคะไม่ใช่ผิวดำใจก็ไม่ดำนะคะ ไทยดำเป็นชาติพันธุ์ที่แต่งกายโทนสีดำนะคะแล้วเราก็อยู่ใกล้แม่น้ำดำแผ่นดินไทยดำอยู่ตรงไหนนะคะแผ่นดินไทยดำอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนามซึ่งตอนนี้เขาชนะสงครามเขาก็ รวบประเทศเป็น รวบแผ่นดินไทยดำเป็นประเทศเวียดนามนะคะแต่เราก็ไม่ใช่คนเวียดนามนะคะ เคยได้ยินเพลง15 ปีไหมคะเราอพยพมาจาก เมืองไทยดำเนี่ย100 กว่าปีแล้วเรามารัชกาลที่5นะคะที่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านไทยดำเพียงหมู่บ้านเดียวในภาคอีสานมีที่นี่ที่เดียวถ้าทั่วประเทศไทยก็22จังหวัดถ้าเยอะที่สุดอำเภอเขาย้อยเพชรบุรีนะคะ อันนั้นมาแต่รัชกาลที่1รัชกาลที่3นะคะ ประชากรไทยดำไม่ใช่น้อยๆนะคะ300กว่าหลังคาเรือน900กว่าคนเองค่ะ ตั้งแต่รัชกาลที่500กว่าปี <laughs> อยู่หมู่บ้านเนี่ยท่านน่าจะขี่ผ่านมาค่ะผ่านกลางหมู่บ้านมาแล้ว แล้วก็ เราเป็นน้องเล็กสุดนะคะในประเทศไทย15 ปีทำไมถึง15 ปีเพราะว่าไทยดำชุดสุดท้ายปีคริสต์ศักราช1952เมืองไทยดำแตกนะคะเพราะสงครามเวียดนามนะคะเขาก็อพยพมาอยู่ที่ลาวได้15 ปีก็แต่งเพลงไทยดำรำพันขึ้นกษัตริย์ก็ไม่มีแผ่นดินก็ไม่มีอยู่ได้มาอาศัยลาวอยู่นะคะ พอแต่งเพลงนี้ก็ให้กวิเศษไปร้องนะคะ15 ปีตลอดนะคะ <laughs> ตลอดปีนะแล้วก็พออยู่ได้20 ปีลาวก็แตกอีกนะคะ กลุ่มไทยดำชุดสุดท้ายก็อพยพไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย และฝรั่งเศสนะคะ ที่เยอะที่สุดที่อเมริกานะคะ เข้าไปทีหลัง เข้าไปตั้ง 6,000 คนนะคะ ที่นี่ยังอยู่ 900 กว่าคนนะ ก็ภาษาไทยดำเราสามารถพิมพ์ได้จากคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ข้างเนี่ย เพราะว่าไทยดำที่อเมริกาเป็นคนเขียนโปรแกรมให้นะคะ เราก็ใช้ สื่อสารกันทั่วโลกนะคะ แล้วเราก็มี การวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อฟื้นฟูภาษาเขียนนะคะ ก็ทำสำเร็จไป 2 ชุดกลุ่มวิจัยแล้วนะคะ แล้วก็ ที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐานระดับอาเซียนนะคะ ปีที่ผ่านมา แล้วก็โฮมสเตย์ระดับอาเซียน 2 รอบแล้ว แล้วก็1 ใน 10 ชุมชนของ ที่เขาคัดสรรขึ้นมาให้เป็นชุมชนที่น่าเที่ยวนะคะ ของตลาดสร้างสรรค์แล้วก็ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็เห็น หมู่บ้านมีแค่นี้แต่เราได้ไปออกงาน ที่ต่างประเทศนะคะ ที่ปารีสฝรั่งเศส 2 สัปดาห์ ที่ประเทศแถบสแกนดิเนเวียน 2 สัปดาห์ที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีสวีเดน ฮอลแลนด์ นอร์เวย์นะคะ ที่ได้ไป ทำเนี่ยค่ะ ทำแค่ตุ้มนกตุ้มหนู ตุ้มหัวใจ ตุ้มหัวใจ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง เป็นกิจกรรม DIY ค่ะ ที่ต่างชาติเขาชอบมาก เป็นงานฝีมือที่ฝึกสมาธิ ฝึก ความอดทนนะคะ เพราะว่ามันต้องผ่านเส้น มันไม่ได้ใช้ไหมพรมเหมือนทางขอนแก่นเนาะ ที่มันมีงานอีกอันหนึ่ง อันนี้ของเราก็จะเป็นตุ้มอย่างนี้นะคะ ไทยดำนะคะ มีความเชื่อในเรื่องผีบรรพบุรุษนะคะ ที่นี่ มีความเชื่อที่ว่า ผมไม่ต้องตัดนะคะ วัดไม่ต้องเข้า พระเจ้าที่ไหนไม่ต้องไปกราบไปไหว้ ไม่ได้ดูถูกศาสนาใดนะคะ ไทยดำสอนไว้ว่า ให้ดูแลพระในบ้านให้ดีที่สุด เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะไทยดำเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่คือพระอรหันต์ที่สูงที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องศาสนานะคะ แต่อยากให้ เราดูแลพ่อแม่ของเราก่อน แล้วค่อยไปเลือกนับถือศาสนานะคะ อันนี้ไทยดำเราจะนำไปฝังแล้วก็เชิญวิญญาณมาอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เป็นเหมือนห้องพระเนาะ ห้องที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกหลานนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เรา สามารถรักษาวัฒนธรรม รักษารากเหง้าของเราได้จนถึงปัจจุบันนะคะ มีคำถามไหมคะ อันนี้